ใบเสร็จค่าทัวร์มูลค่า 2,990 บาทของกระบี่บูวิลเลจรีสอร์ทที่ถูกซื้อภายในงานหลงรักประเทศไทยที่จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ผ่านมาคือหลักฐานที่ผู้เสียหายนำมาแสดงหลังพบว่าบูธดังกล่าวไม่มีใบประกอบธุรกิจ
เป็นกลุ่มของเรานี่แหละค่ะที่ไปซื้อแล้วก็ขอดูประกอบธุรกิจท่องเที่ยวแล้วพบว่าไม่มีนะคะแต่เขานำใบประกอบธุรกิจท่องเที่ยวอีกบริษัทหนึ่งมาให้เราดู ซึ่งเราบอกว่าอ้าวก็เราซื้อกับคุณน่ะ ทำไมคุณเอาอีกบริษัทหนึ่งมา
ทีมข่าวจึงนำชื่อบริษัทบูวิลเลจกระบี่จำกัดไปตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าวมีสภาพกิจการร้างโดยระบุว่าเป็นบริษัทเช่าและดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มิใช่บริษัทธุรกิจนำเที่ยวซึ่งขัดกับเงื่อนไขของททท.ที่ระบุว่าบริษัททัวร์ที่จะมาขายในงานต้องมีใบประกอบธุรกิจเท่านั้น
พนักงานทท.ไม่มีอำนาจ ที่จะไปขอดูใบอนุญาตจากบริษัททัวร์บริษัทไหนทั้งสิ้นนะครับ เพราะอำนาจทั้งหมด ได้ถ่ายโอนมาให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา คือกรมการท่องเที่ยวไปแล้ว แล้วก็มีสำนักทะเบียนเป็นผู้ดูแลตรงนี้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการทำงานเนี่ยเราทำงานกันอย่างใกล้ชิดทท.จัดงานสำนักทะเบียนก็ไปตรวจนะครับ มีการ คุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของทุกท่านจริงๆ
นอกจากนี้ยังพบว่ากระบี่บูวิลเลจรีสอร์ทยังมีรายชื่อขายทัวร์ภายในงานไทยเที่ยวไทยไทยเที่ยวนอกที่จะจัดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ด้วยทำให้ประชาชนไม่มั่นใจว่าจะโดนบริษัทเถื่อนหลอกขายทัวร์อีกหรือไม่ การตรวจสอบและคุมเข้มบริษัททัวร์จึงเป็นมาตรการสำคัญที่สุดเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสดังกล่าวหาผลประโยชน์จากการส่งเสริมการท่องเที่ยวนี้ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพทิพย์สุดาชาดีรายงาน